ไม่อยากจะเมาครูเลยใช่
หนักมากมาก สวัสดีครับพวกเราช่อง
สวัสดีค่ะพวกเราชอบ Phutt วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมทายความทรงจำว่าเราจำเรื่องเกี่ยวกับชมรมสื่อสร้างสรรค์ได้มากน้อยแค่ไหนโดยกติกานะคะเราก็จะมีกระดาษมานี้ทั้งหมดตามจำนวนข้อให้เราสองคนโดยมีปากกาสีแดงเป็นของเจ้สีน้ำเงินเป็นของพี่ต้นนะเราก็จะมีคำถามจากทีมงานของเราเริ่มกันเลยจ้าเธอตอบว่าอะไร
ไรแต่ว่าลอลิงมามีหอหีบด้วย
เธอเขียนอะไรลงไปอะอะไร
อ่านไม่ออก
โอเคเลยค่ะ
แล้วเธอตอบอะไรอ่ะ
ฉันตอบว่ากีฬาสีเพราะว่ากีฬาสีร่มเมาเป็นที่รู้กันว่าเราเตรียมกันนานเราก็ซ้อมไลฟ์สดมีเตรียมอุปกรณ์ต่อสายซ้อมแต่ละครั้งมันก็แบบหนักที่สุดเพราะว่าเราต้องขนย้ายอุปกรณ์แบบยก
ใช่แล้วประเด็นคือหนักมากแบบ
ใช่
หนักมากมาก
ก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่เลยแต่พองาน
เป็นไงอ่ะความรู้สึกนั้น
ก็มันเหนื่อยนะแต่พอแบบจบงานกีฬาสีแล้วมันรู้สึกภูมิใจแบบเออเราเป็นคนแบบอยู่ในทีมที่เราถ่ายทอดสดภาพนั้นออกมาเออมันก็ภูมิใจนะ
เฮ้ยจริงๆก็คิดถึงนะ
อืมจริง
ช่วงโควิดคือกีฬาหายไปเลยกิจกรรม
อืม
ไปหมดเลย
ใช่ปีนี้ก็แบบเราก็เหมือนคาดหวังไว้แล้วเนาะว่าเราจะมีกีฬาสีเป็นปีสุดท้ายเพราะว่าเจ๊อยู่ม หก แล้วเจ๊ก็คิดว่าอืมครั้งนี้จะเป็นการไลฟ์สดทิ้งทวนแล้วของม หก แต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าโควิดก็ไม่เป็นไรเนาะก็เราก็เก็บความทรงจำของสองปีที่ผ่านมา
ทำได้อย่างเดียวทุกคนทำใจ
ใช่ข้อต่อไปจ้ะให้พี่ต้นอธิบายก่อนแล้วกันว่าอะไรโดนจิตโดนใจพี่ต้นเข้าชมรมนี้
กล้องครับคือตอนนั้นแบบเป็นคนที่หลงใหลกล้องมากแบบเฮ้ยอะไรแบบอยากถ่ายรูปเฮ้ยแบบเฮ้ยมันเท่ว่ะคนถือกล้องแบบอืมช่างภาพแบบอืมสะพายกล้องเฮ้ยมันเท่ว่ะแล้วแบบเราก็อยากแบบอยากมีกล้องอยากสะพายแบบเดินเท่ๆบ้างอยากถ่ายรูปเท่ๆก็เลยแบบลองไปสมัครดูแล้วก็คัดกันนู่นนี่นั่นก็สุดท้ายก็เออได้เข้า
อืมแล้วปีที่พี่ต้นสมัครอ่ะเขามีเกณฑ์การคัดอะไรบ้างอะตอนนั้นจำได้ปะ
ก็ตอนนั้นนะครับก็เอ่อมีทั้งเรื่องความเป็นจิตอาสาแล้วก็เอ่ออย่างที่เจ๊การบอกไปก่อนหน้าคือความตรงเวลาแล้วก็การถ่ายภาพเราก็ต้องดูฝีมือด้วยว่าการถ่ายภาพเราอะเข้าเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่าตามโจทย์ที่เขาคัดหรือเปล่า
อืม อืมส่วนของเจ้ที่โดนจิตโดนใจมาให้เจ้อยู่ชมรมนี้ก็คืออยากทำจิตอาสาก็คือก่อนที่เจ้จะเข้าชมรมนี้อ่ะคือเจ้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับต้นใช่ปะเจ้ก็จะมาช่วยต้นทำแบบมาช่วยทำตลอดจนคุณครูเนี่ยเสนอมาว่าเอออยากอยู่ชมรมนี้ไหมเพราะเห็นเจ้มาช่วยทำทุกงานเลย อืมสิ่งที่เจ้ทำให้เจ้ตอบรับคุณครูก็คือเจ้อยากช่วยอะ เห็นแบบทุกคนในชมรมทำงานกันเหนื่อยมากก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย support สิ่งนั้นที่คนในชมรมทำกันอืม สิ่งนี้แหละที่ทำให้เจ๊อยากเข้าถึงแม้ว่าเจ๊จะเป็นคนที่ถ่ายรูปพอได้ไม่เก่งตัดต่อก็พอได้ไม่เก่งแต่ว่าเจ๊อะอยากทำเจ๊มีใจที่อยากทำเจ๊เชื่อว่าเจ๊อะทำได้เจ๊ก็เลย เข้ามาอยู่ในชมรมนี้ก็ขอบคุณคุณครูเหมือนกันที่แบบให้โอกาสเจ๊
ตอบตรงกันปะ
ใช่ไหม
<laughs> เล่าสิ
ไม่อยากจะเมาครูเลยก็คือครูไปซักผ้านั่นเอง
ถามว่าทำไมครูถึงหายไปซักผ้า เพราะว่าครูอะมีบ้านอยู่ในโรงเรียนไง แล้วแกก็แบบ เฮ้ย ว่างอ่ะเดี๋ยวครูมานะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็แบบแว้นแว้นรถไปแล้วก็หายไปเลยแบบครึ่งวันแล้วก็เฮ้ยครูหายไปไหนอ่ะ
ใช่เราก็สงสัยกันแล้วเราก็ยืนเหม่ออยู่หน้าบ้านหน้าห่น้าประตูบ้านพักครูอะดูแบบเขาแข่งวิ่งกันใช่ปะตอนนั้นเจ้เป็นสวัสดิการใช่เจ้เป็นสตาฟสวัสดิการนักวิ่งเจ้ก็เลยยกน้ำให้นักวิ่งอยู่หน้าแบบประตูบ้านพักครูแล้วเจ้ก็แบบอืมเมื่อกี้ครูสรุปบอกว่าไปไหนนะสักพักมีคนออกมาจากบ้านพักครูแล้วก็ล็อกกุญแจแล้วเจ้ก็หันไปถามว่าครูครูวิศรุตไปไหนคะครูวิศรุตไปหายไปไหนมาคะไปทำอะไรมาแล้วครูก็ตอบว่าอ๋อครูไปซักผ้าแล้วครูก็ตากผ้าเสร็จเมื่อกี้ไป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 เตรียมไลฟ์สดกัน
ใช ใช่สตาฟอ่ะ แล้วคือก็เออออกมาพร้อมครูแล้วก็ไปด้วยกันเลย
ใจจ้ะ
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาว่าครูหายไปซักผ้านั่นเองพีคในพีคก็บอกเลย
พีคมากเราก็ตามหากันว่าครูวิศรุตไปไหนครูวิศรุตไปไหนอ๋อไปซักผ้า
ไปซักผ้า
อืม เสร็จยัง
แป๊บนึงตอบหลายข้อใน เรามาเยอะเลยสี่ข้อ อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของการทำงาน การทำงานเนี่ยก็คือเหมือนครูเนี่ยชอบทำงานที่เอ่อมีการวางแผนนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะเป็นระบบเราก็เลยแบบชอบการทำงานของครู
อืม
เพราะว่า เอ่อครูมีการแบบวางแผนให้เราด้วยว่าการทำงานแบบเนี้ยแบบเนี้ยควรจะมีขั้นตอนแบบเนี้ยแล้วเราก็สามารถเอาเป็นขั้นตอนในการทำงานในชีวิตของเราได้
ใช่
ก็ตามมาถึงจนถึงข้อสองคือระบบการทำงาน
อืม
ระบบการทำงานของครูเนี่ยชอบตรงที่ว่าอ่าเหมือนครูเนี่ยเหมือนพยายามให้พี่ได้ดูแลน้องๆในชมรมเหมือนกับว่าพี่เนี่ย จะต้องไปดูแลน้องๆคอย support น้องๆให้ความรู้น้องๆเนี่ยเพื่อที่แบบส่งต่อความรู้กัน
ใช่
เราก็ชอบในส่วนเนี้ยการทำงานแบบนี้ก็ทำให้เราได้ผูกพันกับน้องสนิทกับน้องมากขึ้น ส่วนข้อสามเลยคือจิตอาสา
อืม
อันนี้คือที่หนึ่งแบบ number one เลย number one เลย ให้ number one เพราะว่าจิตอาสาเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่มันสนุกเว้ยทุกคน แล้วมันก็ได้ช่วยคนอื่นแบบ support แบบด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมต่างๆอ่ะเราก็สามารถแบบ ไปเป็นจิตอาสาได้ แล้วทำให้แบบอืมฝึกนิสัยตัวเองเราไปด้วย และสุดท้ายคือเรื่องของความใส่ใจ เพราะว่าครูเนี่ยอ่าชอบใส่ใจนักเรียนครับว่าอ่าใส่ใจในเรื่องของการทำงานของเรา แล้วก็ดูแลต่างๆ เหมือนต้นเนี่ยก็คือเคยมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในโรงเรียนนี่แหละ จนแบบอืมถูกเรียกเข้าไปคุยนิดนึง แล้วก็คุยก็แบบอืมเข้ามาคุยเข้ามาก็คอยเป็นห่วงถามถึงตลอดว่าอืมไปแก้ไขแล้วยังทำให้มันเรียบร้อยแล้วยังก็เลยชอบความใส่ใจของครู
ส่วนที่เจ้ตอบก็คือคุณครูเป็นคนที่ให้โอกาสทางแบบความคิด เราแบบเสนอไอเดียนี้เราอยากจะทำอันนี้ครูก็จะให้โอกาสเราเสมอเลย การวางแผนการทำงานอันนี้เจ้ก็ประทับใจในครูเหมือนกัน คุณครูจะวางแผนตลอดว่าอ่ะวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง วันที่สองเราจะทำอะไรกัน วันที่สามเราจะทำอะไรกัน คุณครูจะมีตารางงานล่วงหน้าให้เราดูตลอด ในหนึ่งเดือนนี้เสร็จปุ๊บเราจะต้องเสร็จอะไรไปแล้วบ้าง มันก็จะทำให้เรารู้ความคืบหน้าของชมรมแล้วเราก็ทำงานง่ายขึ้น
ทำงานเป็นระบบมากขึ้นด้วย
ใช่
มีกำหนดเวลาทุกอย่าง
เราก็เลยเอาแบบแผนที่คุณครูทำให้ชมรมเราเนี่ยเอามาปรับใช้กับชีวิตเรา ก็คือเจ๊จะจด planner ตารางแบบตารางชีวิตต่างๆ วันเวลาคุณครูให้หนึ่งเดือนมาใช่ไหม คุณครูก็จะให้ลำดับเวลาต่างๆ เจ๊ก็เอาไปจดในบันทึกของเจ๊ แล้วเจ๊ก็แบบใส่ตารางงานอื่นไปด้วย มันทำให้เราแบบมีความคิดที่แบบเป็นระบบมากขึ้นว่าเออตื่นมาพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะมี list ไว้เสมอ อันนี้ก็มาจากแรงบันดาลใจจากคุณครูเหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วเนาะกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Phutt กันด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะสรรหาอะไรมาทำอีกก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วก็ติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย